ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้มาเก็บบักม่วงหิมพานต์ยามมื้อเช้าครับ ครับ มาเก็บยามมื้อเช้าครับ ก็เลยไป พอดีไปเห็นฮังมิ้มครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งฮังมิ้มครับ ครับ บักม่วงหิมพานต์ต้นนี้ละ ก็เลยไปเจอฮังมิ้ม ฮังมิ้มอยู่ใต้ครับ อยู่ใต้ม่วงหิมพานต์ครับ พี่น้องไปเบิ่งกันครับ ฮังมิ้มครับพี่น้อง ฮังมิ้มครับพี่น้อง อยู่ใต้ม่วงหิมพานต์ มาเก็บก็เลยบ่กล้าเก็บต้นนี้ครับ สิเอาฮังมิ้มฮังนี้ล่ะครับ มื้อนี้ครับ นี่คือฮังมิ้มครับพี่น้อง มันอยู่ใต้ม่วงหิมพานต์ อยู่ใบไม้มันปกอยู่นี่ครับ อันนี้คือฮังมิ้ม มิ้มเดือนเมษาครับ มื้อวันที่ 11 เมษาครับ พอดีเขาว่าเดือน 5 ครับ มันจะมีน้ำมันหวานครับ พอผมสิลองเอาลองเบิ่งครับพี่น้อง สิจั่งใดครับ เบิ่งนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ สิเอาฮังมิ้มฮังนี้ละ ไว้มื้อนี้ครับ อุปกรณ์มีหยังแหน่ครับ สิเอามิ้มมื้อนี้ก็ นี่ครับ หม้อโลห้างครับ หม้อห้าง กับกาบบักพร้าว เพราะว่าจะเอาควันไปลมมันนะครับ แล้วใส่ด้ามยาวๆครับ เพราะว่าผมบ่กล้าไปใกล้ ผมย้านครับ นี่ครับ ใส่ด้ามครับ ที่สิเตรียมอุปกรณ์ในการเอาผึ้ง เอามิ้มครั้งนี้ครับ ก็คือกาบบักพร้าวนี่ครับ นี่ครับ กาบบักพร้าว ผมก็เฮ็ดเป็นชิ้นๆนะครับ เพราะว่าจะเอาควันมันครับ ครับ เอาควันมันก็จุดจั่งซี้แหละครับ อุปกรณ์นะครับ เพื่อจะไปลนครับ ครับ แล้วก็ผมก็ใส่ใบไม้นะครับ ใบไม้นำพร้อม เพราะว่ามันจะเกิดควันนะครับ นี่ครับ ใบไม้ เอาใบไม้นำประกบนำเปิดพร้อมครับ พร้าวจะได้ควันสิครับ ที่ผมจะไปลนนะครับ พี่น้อง ครับ เอาไปลองลนเบิ่งครับพี่น้อง ครับ ผมใส่กาบบักพร้าวตัวนี้ไปลนครับทีนี้ ครับปรากฏว่าก็ได้ห้างมิมนะครับพี่น้องนี่คือห้างมิมไปได้มาแล้วครับนี่ เมื่อกี้ผมเอามาจากพุ่นนะครับพุ่น ครับได้ห้างมิมครับพี่น้องเมื่อกี้แล้วโอ้ตรงดีขนาดนี้ครับ แม่มันยังไตอยู่ให้ในเบิดครับ ครับนี่คือห้างมิมครับนี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้วผมไปเอาเมื่อกี้นี่ครับพุ่นครับตอนนี้ก็มิมไปเอามาจากทุ่งนาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับเป็นสมบูรณ์แบบนะครับห้างมันนะครับเห็นบ่นี่น้ำหวานเต็มเลยครับนี่ครับ น้ำหวานก็เต็มนะครับแม่ลูกมันก็ออกมาใหม่ครับนี่เห็นบ่
ย่อยสดๆอยู่
ย่อยสดๆเลยครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวน้องนิวน้องนิว น้องนิวเคยเห็นมิมไหมมาดูใกล้ๆมาเคยเห็นมิมไหมนี่เคยเห็นมิมปลูกไปเอามาจากทุ่งนาเมื่อกี้นี่
น้องนิวยังเพิ่งมา
มาดูใกล้ๆ
น้องนิวมาดูใกล้ๆดูตัวมันที่ลูกเร็ว
เห็นมาจากทุ่งนาครับครับครับก็เป็นการตื่นเช้ามาไปเอาไปเจอมิมบอกว่าไปพ้อห้างมิมอยู่ทุ่งนาครับ ก็เลยไปเอามาเลยครับเรียบร้อยเลยเอามาเรียบร้อยครับเป็นมิมสมบูรณ์ครับก็วันเดือน 5ครับเดือนเมษา ห้างมันสมบูรณ์ครับเห็นบ่น้ำมันเต็มเลยครับนี่ เอาครับครับ เอาง่ายๆครับเอาห้างมิมครับเดี๋ยวลองชิมมันครับแซ่บบ่ครับ มันอยู่ปักดิน
ซิมยังไงสิซิมหลายคำแท้ ซิมคำเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ชิมคำครับแซ่บ
ย่อยสดๆอยู่เอาละเอาละมันเหี่ย
คำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดโท แบบแซ่บ ไปเลย แบบมีลูกหน่อยนำ มีลูกอ่อนมัน ไปมันสิโย
อีกคำหนึ่งครับ จิ้มจิ้มน้ำหวานนิดหน่อยครับ
โอ้ย บ่แม่นซิมละครับ ตัวนี้กินละครับ อร่อยมาก
อร่อยมากครับ ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ครับ สวัสดีครับ